สาม มีข้อวงจรปิดแล้ว นะ เป็นแค่ที่ สี่ ห้า ผลักขึ้นเหนือศีรษะไม่ใช่ผลักไปด้านหลัง หก อย่าผลักผลักให้บอลอยู่ที่หน้าอกข้อศอกขึ้นลงแล้วผลักขึ้นไป ไปเริ่มต่ำลงแล้ว แปด เก้า สี่ ก็ ประมาณก็ อ่ากลับมาสามสอง เยี่ยม สาม อ่าผลักเหยียดแขนไปให้สุดย่อเข่าลงเก่งเท้าทั้งสอง สลับขาด้วย เบรกให้อยู่ด้วยเบรกให้อยู่ สี่ สาม สอง อีกทีหนึ่ง โอเค สามสอง ไปยืนตรงดี มากระโดดฟุบ มันมันขึ้นขึ้นได้เลย ขึ้นไปให้เร็วไปแรงตรงก่อนนะ สี่ ห้ายืนตรงไป เร็วแรงเร็วแรงเร็วแรงลุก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  สามสี่ สามสี่ ไป ไปสอง ไป โอเค ได้ นะ โอเคร้อยห้าเก้า ไป ต่อเนื่องต่อเนื่อง เก่งไว้หน่อยเก่งไว้หน่อย หก เจ็ด แปดผลักให้สุดขึ้นตรงๆเก้า แปดห้าที่ สองย่อตัวลงต่ำๆค่อยขึ้นมาเก้าสิบสี่ สาม สองอีกที สุดท้าย โอเค แรงมาก สองสาม สี่ หกสี่วางลงไป เหมือนเราเล่นลูก หลากไป เจ็ด แปดเอาสองอะไรมาที่หนึ่งนะ เก้า สิบห้าที่ เอาอีกมา ไป เจ็ด สาม สี่ โอเค ไป เดี๋ยวเอาไปด้านข้างเฉียงมาเฉียงไปด้านก่อนไปด้านข้างก่อน ไปด้านข้างให้ไกล สามให้ต่อเนื่อง ไปฮึบ สี่ เต็มฝ่าเท้าเต็มฝ่าเท้า ได้ได้ครับ ห้า ซ้าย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 ขวา เอ้ยไป หก เจ็ด สิบ เออ
Но сегодня не стал брать
วาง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  วางวาง ขึ้นมา
Уже послезавтра возьму эти электролит.
หก ไปต่อ ฮะ เออหกหมายถึงว่านับถอยหลังแล้ว ห้า นับถอยหลังนับถอยหลัง สี่ ไปออกให้ทีผักให้ทีผักให้ทีผักเก้าให้ไกลให้ไกล สองที่ไปกันสองที่ไปกัน ไป โอเค เออไป แล้วที่ซ้ายพอเลย เอาจังหวะนี้เอาจังหวะนี้ สัมพันธ์กันได้ เออ หกมา ตามองคมแขนสมุนด้วย เจ็ดเร็วแรงอย่างเดียวไม่ได้สัมพันธ์กันหน่อย แปดอีกสิบ ใจเย็นใจเย็นอย่าลดอย่าลดค่อยๆดูตัวเอง ยิ่งเหนื่อยยิ่งต้องรู้ตัวเองยิ่งเหนื่อยยิ่งต้องรู้ตัวเองค่อยๆสอง เฮ้ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เริ่มจะหมดขาไม่ได้แล้ว สี่หกที่ เออหกที่มา ใจเย็นใจเย็นอย่าลวนอย่าลวนอย่าลวนค่อยๆค่อยๆฮึ ไปสองที่ สองทีแล้วก่อนดีครับ ใจเย็นหนึ่ง สองสุดท้ายก่อนทีแล้ว สุดท้ายครับทำงาน โอเค อะไร ร้อยแปดสิบสาม
กี่ทีนะ
สิบแปดครั้ง
โอ้โดดแค่สิบแปดครั้งเอง
นั่นแหละ เราเราเรากำลังจำลองสถานการณ์ความปวดเหนื่อยเมื่อยล้า ให้มันใกล้เคียงกับเซตท้ายๆหลังๆที่เราต้องเจอ ใครยืนอยู่ยงได้นานกว่า มีโอกาสได้เปรียบเสมอ แต่อย่าแสดงอาการตัวเองออกมากเกินไป เอ้ยไม่ไม่ไม่เอ้ย แล้วต่อไป นั่งกัน โอเคเอาไป อ่าเรายืนตรงนี้เลย โอเค เก้า ไหลไม่ออก การ balance ทรงตัว เก้าย่อ อ่าเราดูสู้เราต้องทำได้ไหม สามต่อ เอาไปไป อ่าโอเคได้แล้ว ลงตัวด้วยสามสอง เก้าถอยย่อก่อน ไป เก้าถอยย่อ ลงไหม นะลองลองลงโอเค อ่ะ ไปทาง ใจเย็น ไป ขานี่แต่ตัวแกว่งเลย ไปมา
ขึ้นตรงเนี้ย
เออ ดี อ่าอีกสี่ครั้ง อะไร อ่า ดึงดึงไปด้านข้างดึงไปด้านข้าง ดึงไปด้านข้าง ใจเย็นไอ้แขนขวาค่อยมาทีหลัง แขนซ้ายต้องขึ้นก่อนอีกสามทีไป สามที สามที เฮ้ยไม่ดึงเลยยังไม่ดึงเลย ไม่ดึงเลย โอเคสองข้าง ดึงให้เร็วดึงให้เร็วเราต้องการ power ไม่เกี่ยว แต่แรงต้อง ต้องสร้างแรงแรงด้วยไม่ได้ ถ้าเรากระชากแบบนี้แสดงว่าน้ำหนักเบาไป แต่พอเพิ่มมันก็ ได้ สี่ เอาแล้ว ดึง อย่าช้าไปดึง ดึงแทงก่อนดึงข้อแทงก่อน อีกสามที อีกทีหนึ่ง โอเคพอ ลงไป อีกทีที่ สามมันเริ่มเข้าข้างแล้วไปต่อลูกไปต่ออีกทีที่ โอเค ตึงตึง
เต็มเต็ม
ขาขึ้นมาขาขึ้น เจ็ดขาขึ้นมา แปดขาตรงแล้ว ขาตรงแล้ว เก้า ขาขึ้นมา ขาเอาตัวขึ้นมา สิบ หนึ่งยกขาขึ้นด้วยยกขาขึ้นด้วยสอง เร็ว สาม สี่ ห้า หก เจ็ดขาขึ้นมาหน่อย แปด ขายังไม่ขึ้นมาเลย เก้า เอามาแล้วมาขาขึ้นขาขึ้นมา สามดิขาอย่างนี้นะ สอง
สามเซต กราฟขึ้นยังเปิดดูดิ
หัวใจเท่าไหร่
ร้อยห้า
เดินเบาๆเบาๆไม่หนัก
ไม่ ไม่ใจ
อันนี้อันนี้ไม่ อันนี้เน้นกล้ามเนื้อเลย งอไม่ลงเลยงอไม่ขึ้น